ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผมอีกแล้ว Tiger Channel แล้วก็อยู่เกม Minecraft เราก็จะมาตะลุย map แหกคุกภาคสองกันเลยนะครับ แล้ว อย่าใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Tiger Channel และอย่าลืมกระทืบไลค์ครับ ขอคลิปนี้ถึง ยี่สิบไลค์ลงคลิปใหม่นะครับ กดหนึ่งห้ามโกง สองห้ามเปลี่ยน game mode สร้างโดย เว็บหนึ่งเก้าแปดเจ็ด YouTube แมปแหกคุกมีทั้งหมด สิบ ภาคได้แก่ หนึ่ง แหกคุก สอง แหกคุก สาม แหกคุกอวกาศ สี่ แหกคุกมหาสมุทร ห้า แหกคุกนรก หก แหกคุก ใต้ดิน เจ็ด เจ็ด แหกคุกซอมบี้ แปด แหกคุก แหกคุก ลาวา เก้า แหกคุก ที เอ็น ที อ่า งั้นเราก็ต้อง ไปลุยกันเลย อาจจะมี อี พี สอง ก็ได้นะครับ ก็นอนเซฟแป๊บ อ่า ตอนนี้มันตอนเช้านะครับ ก็ต้อง แหลกนิดนึงนะครับ แบบนี้ก็ทับสปาวได้นะ แหลกครับช่วงนี้ ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยนะครับ ทับสปาวก็ได้ครับ ตรงไหนมีเตียงตรงนั้นผมจะทับสปาวนะครับ อืม อ่า ก็ประมาณนี้ครับ แหลกแป๊บนะครับ หายแหลกแป๊บนะ เพื่อทำให้หายแหลกก็ทำให้มันนั้นด้วยนะครับ หัวใจเพิ่มขึ้นด้วย คลิปนี้ก็จะไม่มีคุณเบียร์นะครับ เพราะคุณเบียร์เขาเข้าแมปไม่ได้ครับ
จริงๆเข้าได้นะ แต่ว่า
จริงเข้าได้นะครับ แต่ <coughs> แต่ว่ามันเบียร์ไปเกิดที่ไหนไม่รู้นะครับ
ตอนนี้ผมก็อยู่ในแมปครับ
แต่ก็อยู่ในแมปนะครับ ผมขอขายของแป๊บนึงนะครับในคลิปครับ
ชิบหาย
ก็มาต่อกันเลยนะครับ เขาก็ให้ทำภารกิจ
เมื่อกี้ลืมปิดเปิดอะเอาปิดที่ไหนเปิด
เมื่อกี้ลืมถ่ายคลิปนะครับ
ไม่รู้กล้องดับตั้งแต่เมื่อไหร่ เฮ้ย มันไม่ทำร้ายเรา
สกินของผม เท่เท่าไหร่
มันก็เท่ผมไม่รู้คือไหน
คุก คุณอยู่บ้านมาเก้าเดือน ตำรวจจับคุณได้ว่าคุณหนีออกจาก
ชิบหมาชิบหายแล้วไง
ตรงนี้คืออะไรเนี่ยครับ
ไม่รู้เลยครับ
โอ้ skeleton นะท่านผู้ชม เออเออผมจะผมจะเลี่ยงแล้วครับ
สเก
ผมจะเลี่ยงแล้ว
ลิตัน โอ้ยปลาสลาม
นี่คงคืออะไรนะครับ
สลามเหรอ สลามและโชไม่ใช่ละ
อาจจะจบคลิปแล้วนะครับ ผมให้คะแนนแบบนี้ผมให้แปดเต็มสิบนะครับ งั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วครับ
ทำไมถึงให้แปดครับทำ
เพราะว่าดูจากลักษณะแล้วมันไม่ค่อยยากนะครับ แบบเป็นทางเดินเยอะไปครับ ไม่มีแบบกระโดดครับ
อีกคะแนนหนึ่งครับ
อีกคะแนนเลยครับ อะไรผมงงครับ
ผมก็งงกับคุณ
คุณอยู่ในบ้านมาเก้าเดือนตำรวจจับคุณได้ว่าคุณหนีออกจากเออ
ทำไมครับ
ผม กับคะแนนที่มันรู้ว่าผม หนีออกมาจากบ้านผมให้ ให้สิบเลยครับ
เหมือนนักสืบเลยฮะมัน
เพราะว่ามันรู้ได้ไงว่าผมอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โหโหดร้ายจริงๆครับงั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับลาก่อน